วันนี้เรียบร้อยทำการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าเรียบร้อยครับสำหรับนิสสันนะครับคันนี้ขอไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ก็ติดปกตินะครับ ขอไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็โอเคครับประมาณคู่ครับขอไฟสูงครับ โอเคครับอาจจะมองไม่มานะครับ โอเคให้ดูสัญญาณไฟครับโอเคก็นี้อาจจะมองไม่เห็นบ้างแต่เราเห็นนะฮะโอเคครับขอไฟ ต่ำครับไฟต่ำกันไฟต่ำก่อนต่ำอยู่นี่นะครับพอเห็นอยู่นะครับไฟสูงครับ โอเคครับก็เรียบร้อยสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องของหลอดไฟหน้าสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับไฟเลี้ยวก็ใช้งานได้ครับแต่ตัดหมอกใช้งานไม่ได้เพราะระบบไม่มี ครับเราไปดูข้างหลังนิดนึงครับ เพราะว่าตัดหมอกก็คือสวิตช์ไม่มีมาเลยแล้วครับก็ลูกค้าเคยอุบัติเหตุมาก่อนนะครับก็เลยทำให้บางสิ่งบางอย่าง ไม่สมบูรณ์นะครับ โอเคทุกอย่างมาครบครับขอไฟเบรกครับโอเคครับไฟหรี่โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
สวัสดีครับลูกค้านำรถNISSAN ALMERAมาทำการเปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะฮะก็สภาพของโคมตรงนี้มีน้ำเข้าแบบนี้ฮะ โอเคครับก็คือแตกร้าวมานะครับทำให้น้ำเข้าได้นะครับ ทำให้หลอดเสียได้ข้างนี้ก็ใช้มานานแล้วนะครับก็ต้องการเปลี่ยนหลอดให้สว่างนะครับ ขอไฟหรี่ครับ ดีมาปกติครับไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็จะมาข้าง ซ้ายเป็นหลักครับข้างขวาไม่มาขอไฟสูงครับ โอเคไฟสูงมาทั้งสองข้างนะครับโอเคขอไฟตัดหมอกนี่ครับ โอเคตัดหมอกมาไหมครับไม่มานะครับ ไม่มานะครับโอเคครับก็แปลว่าตอนนี้มีปัญหาคือเปลี่ยนหลอดไฟคู่หนึ่งฮะแล้วไฟตัดหมอกก็อย่าแจ้งลูกค้าอีกทีนะครับโอเคปิดหน้าเลยครับปิดไฟหน้าเลยครับ โอเคเป็นการปิดเลยครับ